อาการปวดเกาต์ในระยะยาว บวมและร้อน ตอนนี้จึงรู้ว่ามันง่ายมากที่จะรักษา ปวดเกาต์เป็นเดือนเป็นปี ปวดข้อทุกวัน แดงบวมร้อนปวด บวมและเสียรูป เดินโคลงเคลงไม่กล้าลงพื้น เป็นโรคเกาต์เวลานานแล้ว อย่ารอช้า ฉันสอนวิธีเดียวเท่านั้น ครีมรักษาโรคเกาต์ของญี่ปุ่น ทาบริเวณเจ็บปวดโดยตรง โมเลกุลเจลซึมผ่านล้ำลึก ลดอาการบวมและบรรเทาอาการปวดใน สาม วัน ที่ไหนเจ็บปวดก็ทาที่นั่น ไม่ว่าคุณจะตื่นกลางดึกเนื่องจากปวดเกาต์หรือข้อจะบวมและปวด รักษาโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคเกาต์สิบปี ยี่สิบ ปีต้องลอง สั่งซื้อตอนนี้จะส่งถึงบ้านฟรี รักษาโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคเกาต์สิบปี ยี่สิบ ปีต้องลอง ทาบริเวณเจ็บปวดโดยตรง ลดอาการบวมและบรรเทาอาการปวดใน สาม วัน ที่ไหนเจ็บปวดก็ทาที่นั่น
I get immediate relief and comfort.
These were great. You will feel amazing very quickly.
สกัดจากสมุนไพร สิบเจ็ด ชนิด ลดกรดยูริก รักษาโรคเกาต์ให้หายขาด